สวัสดีครับ พบกับช่างใหม่ซ่อมเกียร์ออโต้ทุกรุ่นนะครับ วันนี้จะพามาดูเกียร์ Toyota Altis CVT นะครับ ลูกค้าก็เพิ่งทำมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ดูสีน้ำมันเกียร์ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ก็ อันนี้ พอไปทำมาเนี่ยรถมีอาการรอบสวิงนะครับ เวลารถวิ่งเร็วๆแล้วรอบสวิงรอบขึ้นสูงนะครับ แต่รถไม่มีแรงบิดอารมณ์เหมือนว่า kick down ให้เป็นเกียร์ต่ำนะครับ แต่รถไม่ไปนะครับ ไปแต่รอบ ก็ตรวจพบว่าประกอบมาผิดนะครับ แล้วก็สายพาน CVT เนี่ยเขาก็ น่าจะไม่ได้เปลี่ยนมานะครับ ก็ดูเป็นของเก่านะครับ เป็นของเก่าดู นะครับ ก็ดูยืดๆนะครับ ของเก่าแล้วก็ประกอบมาผิดด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากที่ทำมาเนี่ย ฟ้องโค้ด solenoid นะครับ solenoid 2ตัว น่าจะเป็น SLT กับ SLU นะครับ ก็ก่อนทำอ่ะไม่เป็นพอทำแล้วเป็นนะครับ อันนี้ก็พาให้ดูประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลูกค้าบอกว่า overhaul มาแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนลูกปืนเกียร์ CVT มาให้นะครับ เป็นลูกปืนเก่าดูได้จากสีพลาสติกนะครับ ที่มันเป็นสีน้ำตาลนะครับ ถ้าของใหม่จะเป็นสีดำครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าเพิ่งทำมานะฮะนี่กาวยังใหม่ๆอยู่เลยครับ ก็ช่างใหม่เราซ่อมเกียร์ออโต้ทุกรุ่นนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มา discredit ใครนะครับ แต่ว่า สงสารลูกค้านะครับ บอกเขาว่า overhaul แต่ว่าทำมาอย่างนี้ก็ อันนี้ผมไม่ได้เรียก overhaul นะครับ ผมเรียกงานหมกนะครับ ถ้าจบก็ดีไปนะครับ แต่ถ้าไม่จบก็เรียบร้อยครับผม